Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมทุกๆท่านด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุลและชาวราศีกุม วันนี้นะเราจะมาดูดวงความรักนะคะ 1-15 กรกฎาคม เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อยากให้ชาวธาตุลมทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ การอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนับลัคนาราศีตามแบบไทย หรือนะคะว่าชาวธาตุลม ผู้ใดที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าพลังงานตรงก็สามารถเปิดใจรับฟังกันต่อได้นะ เริ่มต้นกันเลยนะคะว่าพลังงานของชาวธาตุลมเรื่องราวความรักเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมเนี่ยค่ะตำแหน่งใบแรกมาเป็น The Magician มานะคะ ช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่คุณมีเรื่องที่ต้องได้ใช้ความคิด ใช้การพิจารณาค่อนข้างที่จะเยอะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ บางท่านเนี่ยเผชิญอยู่กับความรักที่เรารู้สึกว่าเรามีความไม่สบายใจ ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อยู่ในความรักที่ทำให้เราเองก็กังวล บางท่านนะคะคิดเรื่องหัวใจคิดเรื่องความสัมพันธ์จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าหลายๆท่านนะชาวธาตุลมคุณยังรู้สึกกลัวกับการมีคู่ชีวิต กลัวการมีคนรักกลัวการมีแฟนนะคะเก้าดาบเนี่ยคือมันมีพลังงานลบเกิดขึ้น บางทีเรารู้สึกว่าถ้าหากมีคนรักเราก็จำเป็นที่จะต้องเสียสละชีวิตตัวเอง เพื่อที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่งตัวคุณรู้สึกว่าคุณกลัวถ้าเราได้ให้ใจใครไปสักคนแล้วเราทุ่มเทไปแล้ว กลัวว่าสิ่งที่เราได้กลับมามันอาจจะเป็นความเสียใจเนี่ยคะหลายท่านก็ยังแอบมีความไม่ค่อยสบายใจอยู่ สำหรับใครที่โสดอยู่เนี่ยยิ่งบอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างปิดกั้นหัวใจตัวเองมากๆนะคะจริงๆเนี่ยมีคนพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ พลังงานในช่วง 1-15 กรกฎาคมนี้หลายท่านจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเหงานะคะหลายท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ออกงานสังคมมากขึ้น หรือว่าพบเจอกับผู้คนแปลกหน้าเจอคนหลากหลาย มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้คนใหม่ๆ หรือว่าตัวเราเองเนี่ย The Magician นะคะการสื่อสารการเจรจาการต่อรองค่อนข้างโดดเด่น ถ้าช่วงนี้จะได้ไปพูดคุยไปสื่อสารกับใครมันก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีคนมาตกหลุมรักคุณ หรือว่าเวลาที่คุณคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณเกิดความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น แต่ความรู้สึกดีๆนั้นนะคะมันนำพามาซึ่งความรู้สึกกังวลใจ นะพลังงานของชาวธาตุลมประจำช่วงปักแรกนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นพูดคุยกับคนใหม่ๆแต่มันเป็นสถานะของการทดลองคุยในการคุยครั้งนี้ต้องระวังหัวใจตัวเองด้วยนะคะใจคุณลึกๆมันยังมีความกลัวยังกลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจนะแต่ในขณะเดียวกัน ใจคุณก็ยังจะมีความไปวาวุ่น หรือมีโอกาสที่จะได้ตกหลุมรักกับใครบางคนเกิดขึ้นแบบที่เราเองก็หาเหตุผลไม่ได้ คุยกันเพียงแค่ไม่กี่วันแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้น ใจมันวาวุ่น ใจมันคิดถึงเขาอะไรประมาณนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะ ชาวธาตุลมค่ะพลังงานแห่งความรักเกิดขึ้นค่ะ The Lover ค่ะ The Lover พลังงานแห่งความรักความเมตตานะ ช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะดูเหมือนกับว่าเรามีความกังวล เรามีความกลัว แต่ในความกังวลมีความกลัวนั้นเนี่ย คุณเองก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองขนาดนั้น เพียงแค่เราระวังหัวใจค่ะปิดกั้นใจแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสตัวเองเนาะ หลายๆท่านยังเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้พบเจอกับคนใหม่ๆ ได้ศึกษานิสัยใจคอ ได้ทดลองพูดคุยกับคนแปลกหน้า เพื่อที่ว่าเราเองก็จะได้หาใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถูกใจ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าในช่วง 1-15 กรกฎาคมนี้เนี่ย คุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกว่าตรงสเปคมากๆ คุยกันแล้วมันคลิก คุยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราศีลเสมอกัน The Lover คุยกันแล้วมันมีพลังแห่งความเป็นความรักเกิดขึ้นนะคะ จะบอกว่า คุณกำลังจะมีความรู้สึกรัก ใครสักคนหนึ่งเกิดขึ้นแล้วนะ ในช่วงนี้แต่นะคะ พลังงานแห่งความก้าวไม้เท้าเกิดขึ้นนั่นบ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้สำเร็จสมหวัง ใครที่โสดอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้สละโสดในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนี่ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความรู้สึกว่าเราว้าวุ่นใจคิดถึงเขาเหลือเกินนะคะ รู้สึกว่าเหมือนเราคุยกันแล้วมันมีความถูกใจนะคะ คุยกันทุกวันทุกวันทุกวัน เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกันแล้วมันมีใจที่ตรงกันน่ะ คุณเองก็มีเซนส์ว่าเขาน่าจะรู้สึกดีเหมือนกันกับเรานะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณนะสำหรับคนโสดอยู่เนี่ย มันมีพลังงานของการที่คุณยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่มีคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตกลับมาเพื่อที่จะขอปรับความเข้าใจ หรือมาจีบกันใหม่มาพูดคุยกันใหม่อาจจะไม่ได้มาเคลียร์มาคุยว่าอยากจะคบกับคุณใหม่ซะทีเดียว แต่ว่า ก็กลับมาค่ะ กลับมาพูดคุย กลับมาเหมือนเราคุ้นเคยกัน เขากลับมาปรึกษาคุณ กลับมาเป็นกำลังใจให้กัน นะคะ กลับมาขอความช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ทำให้คุณเองเนี่ยอยู่ๆเนาะ มันอาจจะด้วยความผูกพันที่เราก็เคยมี ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บนะ ถึงแม้ว่ามันจะเสียใจก้าวดาบ นี่ความกลัวเนี่ยมันมีอยู่เช่นเดียวกันค่ะ ชาวธาตุลมค่ะ แต่ความกลัวนี้นะคะ ใจมันก็หวั่นไหว ใจมันให้เขา ใจมันพอกลับมาอีกครั้งนะคะ ความรู้สึกดีๆ ที่มันเคยมีมันเหมือนกลับมาเติมเต็ม มันเป็นช่วงเวลาที่ขาดหายไป บางท่านคนรักเก่าหรือคนคุยที่ห่างหายไปกลับมาต่ออีกครั้งมันก็ยังติดเหมือนเดิม จนทำให้คุณเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคุณยังคิดถึงเขานะคะ คิดถึงนึกถึงทั้งเครียดทั้งกังวลทั้งไม่สบายใจ ไม่อยากที่จะให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกคิดถึงขนาดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ บรรยากาศนะคะแล้วก็อาจจะด้วยความอ้างว้างของชาวธาตุลมเองเนาะ ความเคว้งคว้าง ความเหนื่อยล้านะคะจากการทำงานมันเลยทำให้คุณเนี่ยใจอ่อน นะเพราะฉะนั้นนะก็จะมีพลังงานของคนรักเก่าที่มีโอกาสจะวนเวียนกลับเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน หรือมีพลังงานของชาวราศีธนูนะคะพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูพลังงานของ ชาวธาตุลมด้วยกันเองนะหรือว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยแหละ เมถุนมิถุนนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ พลังงานของคุณช่วงนี้นะคะหลายท่านเนี่ยก็จะเริ่มคิดเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างครอบครัวการมีบ้านมีรถมีเงินมีทองอยากที่จะได้ความรักที่สมบูรณ์แบบหลายท่านเริ่มจินตนาการถึงความรักที่ perfect สมบูรณ์หรือว่าเราเองก็เริ่มอยากที่จะตั้งหลักปักฐานอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดคุณคิดมากก็ได้ ว่าถ้าเรารู้สึกหลงรักเขาแล้วเนี่ย เราก็กังวลว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าจะเป็นรักแท้จะเป็นคนที่สามารถสร้างครอบครัวร่วมกันได้ไหม จะเป็นคนที่เข้ามาสนับสนุนเป็นที่พึ่งพากันหรือ จะเป็นคนที่อาจจะทำให้เราต้องรู้สึกว่าเป็นภาระกันแน่เพราะพลังงานช่วงนี้อะค่ะคุณมีเรื่องให้ต้องคิดเนาะมีเรื่องให้ต้องคิดเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวคุณจะคิดมากๆเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ มีพลังงานของการที่เราเองก็รู้สึกว่าอยากได้ใครสักคนที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางท่านหน้าที่การงานหรือว่าภาพลักษณ์ทางสังคมภาพลักษณ์ครอบครัว เราเองก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะค่อนข้างเลือกนิดนึงนะคะมีมาตรฐานในการเลือกสเปคนิดนึง เลยอาจจะเป็นผลให้เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าเราคาดหวังถึงความรักที่สมบูรณ์บางท่านผิดหวังมาหรือบางท่านอายุก็เริ่มเยอะแล้วหรือบางท่านนะเราเองก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเรามากๆแล้วฐานะทางสังคมครอบครัวหน้าตาทาง ครอบครัวเราเองก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เราต้องคิดนิดนึงสำหรับถ้าเราจะรักใครหรือเอาใครมาเป็นคู่ชีวิตนะคะก็อยากให้คนรอบข้างยอมรับในตัวตนของแฟนของคู่ชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็คือต่อสู้นะคะดิ้นรนในการสร้างเนื้อสร้างตัวมานะคะมุมานะพยายามในการปรับตัวเองเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งกว่าจะมีมาได้ทุกวันนี้เราก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วนะคะส่งเสริมกันไม่อยากให้ใครที่เข้ามาแล้วต้องทำให้เราลำบากใจนะเราจะคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องของนะคะความรักที่มันจะต้องเป็นทางการนิดนึงอะค่ะก็เลยใช้ความคิดเยอะพอเราคิดเยอะเราก็จะมีความเครียดพอเราเครียดเราก็จะรู้สึกกังวล กังวลว่าไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะสมบูรณ์แบบพอหรือเปล่าหรือว่าจะมีใครเนี่ยคนรอบข้างคุณคนรอบข้างเขาเนี่ยจะยอมรับได้ไหมก็คือคุณเองก็ไม่ได้คิดถึงแต่ความรู้สึกของตัวเองเนาะคิดถึงในบริบทนะคะสภาพแวดล้อมปัจจัยที่มันเกื้อหนุนจริงๆนะอยู่ในสภาวะของการคิดอะไรที่มันเป็นจริงอะค่ะอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเนาะ มีพลังงานของการก็แอบกลัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะแอบกลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าต้องลำบากใจหรือว่า พอเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องเป็นภาระทางจิตใจด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคือถ้าใครคุยกับคนที่เคยผ่านการมีชีวิตมาแล้วชีวิตคู่มาแล้วผ่านการมีครอบครัวหรือการแบบยังมีพันธะมีภาระที่ผูกพันกับรักในอดีตของเขาอยู่จะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดมากคุณกังวล แล้วคุณก็จะคิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆว่าคุณจะเอาอย่างไรต่อไปดี ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกรักถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีเวลาคุยกันมันก็มีความสุขจริงๆแบบเรารู้สึกได้ว่าเราตกหลุมรักเขาเรารู้สึกว่าเราอยากได้ยินเสียงเขาทุกวันอยากคุยอยากสื่อสารอยากเห็นข้อความจากเขาแต่เราก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอยู่นะคะคุณเองก็ จะยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครอย่างเป็นทางการในช่วงปักแรกนี้แต่ว่านะคะมาเป็นช่วงที่คุณเองก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเนาะเราก็จะพูดคุยนะคะเหมือนกับมีกำแพงในการคุยมีเหมือนลิมิตในการคุยนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่อยากเร่งรีบเพราะว่าคุณก็ยังรู้สึกว่าชีวิตคุณเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะในชีวิตที่เราก็อยากให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดจะไม่อยากรักใครแบบมาไวไปไวไม่อยากที่จะรีบตัดสินใจรักใครถ้าใครเข้ามาจีบชาวธาตุลมช่วงนี้นะคะต้องบอกว่า บางทีเนี่ยเขาดูเหมือนจะมีใจให้กับคุณนะชาวธาตุลมอะ แต่พอจะจริงจังเนี่ยเขาจะเริ่มมีความกลัวเขาจะเริ่มคิดเป็นสเต็ปนะคะมากขึ้นเป็นลำดับขั้นตอนมากขึ้นคิดถึงความเป็นจริงมากขึ้นนะ ไม่ได้รักใครแบบซีซัวเลยนะคะถึงแม้จะตกหลุมรักแต่คุณก็ยังมีสติกับการที่จะรักใครสักคนด้วยนะที่สำคัญนะคะคุณยึดในเรื่องของการถูกต้อง คุณโฟกัสเรื่องของความสัมพันธ์ที่ถูกต้องอย่างเดียวเลยนะคะการที่คุณจะรู้สึกว่าถูกใจใครสักคนหนึ่งหรือว่าคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณจะมีความกลัวมากๆกลัวว่าเขาจะมีคู่มีเจ้าของหรือว่ามีพันธะภาระที่ผูกพันแล้วมันจะนำปัญหามาซึ่งตัวคุณนะคะคุณจะค่อยๆคุยค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนโสดเนี่ยมันมีพลังงานที่ยังบ่งบอกว่าในช่วงนี้นะคุณจะมีคนเข้ามาคุยเหมือนกับช่วงนี้อะค่ะคุณได้อาจจะทำอะไรที่เยอะ มีเรื่องที่เราก็เครียดเราก็เปิดอกเปิดใจพูดคุยบางทีคนเก่าๆก็กลับมาคุยเราก็คุยแต่ก็คุยอยู่ในจุดที่เรายังมีสติในการคุยนะยังไม่ได้ว่าจะหวั่นไหวอะไรไปเนาะหรือใครที่มีคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตมันบ่งบอกว่าการกลับเข้ามาในครั้งนี้นะคุณก็รู้สึกว่าคุณคิดมากขึ้นนะคะว่าในการกลับเข้ามาของเขาเนี่ยจะเป็นการกลับเข้ามาแล้วส่งเสริมชีวิตคุณหรือเปล่าความสัมพันธ์มันจะมีการพัฒนามันมีการเลื่อนขั้นไปกว่าเดิมไหมการขยับสถานะไปกว่าเดิมหรือเปล่า จะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องไหมเขาจะเปิดตัวคุณหรือเปล่าหรือเขาจะกลับมาขอโทษในสิ่งที่เขาผิดพลาดไปไหมในสิ่งที่มันเคยผิดพลาดมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายไว แต่ไอความจำความทรงจำเนี่ยจริงๆแล้วชาวธาตุลมคุณยังไม่ลืม คุณก็ยังคาดหวังให้เขามาขอโอกาสหรือว่ากลับมาขอโทษในสิ่งที่คุณต้องการอยู่นะคะอาจจะขอโทษในรูปแบบใดก็ตามแต่คุณยังรู้สึกว่าถ้าจะเป็นคนเก่าเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องสำนึกและเขาต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คุณเห็นในช่วงนี้คือคุณก็คุยนะแต่คุยแบบ มีกำแพงคุยแบบมีสติคุยแบบเราก็จะไม่ได้ไปคาดหวังถึงอนาคตอันไกลๆถึงแม้จะรู้สึกดีถึงแม้ว่ามันยังกลับมาแล้วมันจูนกันติดเนาะคุยกันแล้วมันก็ยังคลิกกันแต่คุณก็ยังมีสติในการห้ามหัวใจตัวเองอยู่นะคะ คนมีคู่คนมีแฟนเนี่ยพลังงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มันบ่งบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็อาจจะมีปัญหาการบางท่านมีปัญหาเรื่องของเงินทองการ สร้างเนื้อสร้างตัวบางท่านเราเองก็อาจจะเป็นฝ่ายพยายามที่จะประคับประคองภาระ ต่างๆนะคะของการเป็นครอบครัวบางทีเนี่ยคุณก็รับผิดชอบอยู่เพียงฝ่ายเดียวเราก็เสียสละเต็มที่เวลาเรามีน้ำใจหรือเวลาเรารักใครนะคะชาวธาตุลมคุณก็ค่อนข้างเต็มที่กับความสัมพันธ์พอตกมาในช่วงนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวคุณจะเริ่มคิดเยอะขึ้น นะคะถึงแม้ว่าเราจะเป็นคู่ชีวิตกันเป็นแฟนกันก็ตามเนี่ยคุณรู้สึกว่าถ้าคุณลงทุนหรือว่าคุณทำอะไรมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เหมือนคนรักไม่พยายามที่จะดิ้นรนไม่พยายามที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นหรือเปล่าเพราะตัวคุณตอนนี้คุณจะไม่ได้รักแบบแค่มีกันและกันนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนกันคุณคาดหวังไปถึงการที่เราจะได้ซื้อบ้านซื้อรถเก็บเงินเก็บทองร่วมกันเพื่อที่จะแต่งงานนะคะหรือว่าทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันมีการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมคุณเองก็คาดหวังถึงความรักที่ไม่ได้ว่าจะมาย่ำอยู่กับที่เป็นแฟนกันไปวันๆนะคะหรือว่าใครที่เป็นคู่ชีวิตเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วเนี่ยบางทีเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะบางทีนะคะชาวธาตุลมคุณเป็นฝ่ายที่อาจจะเป็นคนที่ประคับประคองเป็นคนที่คิดเป็นช้างเท้าหน้ามาโดยตลอด มาในช่วงนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณจะคิดเรื่องของเงินทองมากกว่าเรื่องของหัวใจ เราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องของความรู้สึกกันสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้พูดคุยเติมเต็มกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นเพราะความอิ่มตัวหรือว่าเราก็รักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้นะคะเราอาจจะผ่านอะไรกันมาเยอะมาในเวลานี้เนี่ยคือคุณจะเน้นในเรื่องของการพูดคุย เกี่ยวกับเรื่องของนะคะการมีอะไรที่มันเป็นหลักปักฐานมั่นคงร่วมกันเพื่อจะการันตีคู่ชีวิตว่าเราจะต้องไปต่อด้วยกันบางท่านมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมสร้างธุรกิจร่วมกันเก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านซื้อรถร่วมกัน นะคะหรือว่าบางท่านเนาะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราก็พยายามที่จะผลักดันนะคู่ชีวิตพยายามสร้างธุรกิจร่วมกันพยายามค้าขายเก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบนะคะสู้กันมาตั้งแต่ไม่มีอะไร นะคะจนเราลำบากมาด้วยกันจนเราก็รู้สึกว่าเนี่ยพอที่ผ่านมาเราอาจจะ ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตมาวันนี้อะค่ะมันเหมือนเราก็จะให้ความสำคัญในการใส่ใจซึ่งกันและกันมากขึ้น มันอาจจะไม่ได้โรแมนติกแต่มันบ่งบอกถึงการใส่ใจการเติมเต็มการให้คุณค่าซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีมากขึ้นกว่าเดิม นะคะบางท่านเนี่ยก็คืออาจจะสู้กันมาตั้งแต่ไม่มีอะไร จนได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมียศมีฐานะนะคะทุกอย่างมันดีขึ้นมาจนเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีช่วงที่เราก็มีอีโก้ เราก็เติบโตด้วยกันมาแต่สุดท้ายลืมกัน สุดท้ายอาจจะขาดอะไรไปก็ตามบางท่านเนี่ยก็ทำงานจนหลงลืมแฟนบ้างเราก็ผิดพลาดเขาก็อาจจะไม่บอกเราว่าเราผิดพลาดตรงไหนส่งผลให้มันมีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ ที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรที่มันลับหลังกัน มีกิ๊กนะคะมีมือที่3มีชู้หรือว่าบางท่านเนี่ยเขาเลือกที่จะไปปรึกษาคนในครอบครัวจนกลายเป็นว่าคนในครอบครัวเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ก็เลยอาจจะมีปัญหามีความระหองระแหงกันมาเนาะ ชาวธาตุลม มาในช่วงนี้ล่ะค่ะกรกฎาคมนี้คงจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเรื่องการพูดคุยของคุณนะ สำหรับเรื่องการสื่อสารของคุณมันก็เลยทำให้เราจะได้กลับมาเหมือนกลับมาจูนกันกลับมาเข้าใจกันกลับมาปรับความเข้าใจว่าชีวิตคู่ของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเรา สร้างกันมาจนถึงขนาดนี้เราก็ผ่านกันมาเยอะ ตัวคุณเองอะค่ะตัวชาวธาตุลมเองเนี่ยคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปเริ่มต้นใหม่เพราะคุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยากจะต้องไปเริ่มต้นกับใครใหม่เพราะบางท่านเนาะเราก็อาจจะคบกันมานานเป็นคู่ชีวิตกันมานานจนมันอาจจะมีครอบครัวมันมีเวลามันรู้สึกว่ามันเสียเวลากับการที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ณเวลานี้นะคะคุณรู้สึกเช่นนั้น ก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะคิดว่าช่วงเนี้ย เราก็ยังพอที่จะให้โอกาสได้นะให้อภัยให้ความเมตตาต่อกันได้แล้วเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่มาเซตชีวิตของการเดินทางเป็นคู่ชีวิตกันใหม่ว่าเราจะไปในทางใดเพื่อที่ว่าเราจะไปถูกทางอะไรที่มันผิดพลาดมาแล้วถามว่าคุณให้โอกาสไหมคุณให้โอกาสแต่ว่าคุณก็เหมือนเขาเรียกว่ายังผูกใจเจ็บอยู่เพียงแต่ว่า มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเอามาพูดซ้ำๆมาในช่วงนี้ค่ะคุณจะพูดอะไรที่มันเป็นพลังงานบวกเนาะถึงแม้ว่าคุณจะยังกังวลคุณยังคิดลบคุณยังกลัวว่าเขาจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่าแต่คุณไม่อยากให้มันบั่นทอนชีวิตคุณด้วยเพราะว่า The Magician เนี่ยชีวิตคุณมีหลายอย่างต้องทำค่ะชาวธาตุลม คุณก็จะโฟกัสแต่ความสบายใจแล้วก็พยายามที่จะ หาทางออกให้ได้ดีที่สุดพยายามที่จะเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์ให้มากที่สุดเพื่อที่ว่ารักของเราจะได้กลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงเวลารวมๆเนี่ยมันบ่งบอกถึงการให้โอกาสตัวเองการให้อภัยตัวเองถึงแม้ว่ามันจะมีความกลัวไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตามแต่มันก็เป็นความกลัวที่คุณไม่ได้จมปักอยู่กับมันไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องย้ำคิดย้ำทำอยู่กับมันคุณให้โอกาสตัวเองได้เพราะฉะนั้นเปิดรับความรักดีๆนะคะเปิดโอกาสให้คนรักได้พิสูจน์ตัวเองใหม่อีกครั้งแล้วก็เปิดโอกาสให้หัวใจตัวเองได้มีความรักอีกครั้งนะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นแล้วกันเนาะชาวธาตุลมค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆเรื่องราวในความรักนะ วันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมและการติดตามทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆกดไลค์กด Subscribe หรือว่าทุกๆการแสดงความคิดเห็นนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยให้จะแปะลิงก์ช่องทางการดูดวงเอาไว้ให้นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่าใครที่ชอบ ในการทำนายดวงชะตาแบบแรนดอมดูดวงรายเดือนรายปีนะคะดูดวงรายวันที่ไฮจะอัปเดตในทุกๆวันเนี่ยไฮจะอัปเดตเอาไว้ในช่องทาง Instagram Facebook มาติดตามกันได้นะคะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดและแม่นยำมากกว่าวันนี้ขอบพระคุณค่ะ